แม่หว่านแล้วแล้วกะต่าหนึ่ง <laughs> สบายดี สบายดีจ้าทุกคน มื้อนี้มาพบมาเฮาอีกแล้ว สมมะลีคือเก่าเด้อทุกคน <laughs> เดี๋ยวตอนนี้เฮาก็อยู่ทุ่งนาเนาะทุกคน เดี๋ยวสิ มื้อนี้เฮาสิมาเอาข้าวปลูก <laughs> เอาข้าวปลูกหยัง เอาข้าวปลูกลงมาหว่าน เอากล้า เอาตากล้าเนาะทุกคน เพราะว่านาเฮาก็ลำบ่ทันแล้วเนาะ <laughs> มื้อนี้เฮาก็สิมาเอาตากล้ากัน เดี๋ยวตอนนี้เฮาก็อยู่ไฮ่นา ถ้าแม่ <laughs> ถ้าแม่มาหว่านเนาะ เฮาบ่ได้หว่าน <laughs> แม่ละหว่าน แล้วบ่ให้หว่าน เดี๋ยวหว่านกล้าบ่แตกเนาะทุกคน มันสิจุ่มกัน ตอนนี้กะถ้าแม่อยู่ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของข้าวปลูกของเฮาเด้อทุกคน ข้าวปลูกงวดนี้ออกดีดีทุกคน แบบออกงามงาม ข้าวงามเนาะ มื้อนี้เฮาสิลงอยู่สอง ตกกล้าอยู่สองตาเนาะ เพราะว่านาเฮาก็ยังเหลือหลายเติบ เดี๋ยวกล้ามันสิบ่พอ <laughs> แม่ลาวเอาข้าวปลูกลงสองกระสอบเนาะ เดี๋ยวสิหว่านอยู่นอกตาหนึ่ง แล้วกะหว่านอยู่ทางในอีกตาหนึ่งเนาะทุกคน เดี๋ยวมื้อนี้เฮาพาทุกคนมาตกกล้า <laughs> ตกกล้าหว่านกล้ากันเนาะทุกคน ก่อนอื่นขอบใจทุกคนหลายๆเด้อที่เข้ามารับชม และก็เข้ามาติดตาม ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ <laughs> เดี๋ยวไปรับชมกันเลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของข้าวปลูกของเฮาเองเด้อทุกคน <laughs> แตกหน่อออกงามงาม ข้าวแม่เซียนบ่เนี่ย โอ้ ออกดีเนาะแม่เนาะ
ข้าวใหม่ ตัวนั้นบ่จังออกปานใด
ข้าวออกดีดีทุกคนนี่ ออกงามงาม จะเอานำลาวสอบหนึ่งวะนี่ ตอนนี้แม่ก็นั่งลงไปหว่านเนี่ยเนาะทุกคน แม่เฮาก็สิมาหว่านซอยอีเบเนาะบัดนี้ มื้อนี้ก็ตอนเช้าฮ้อนฮ้อน ตอนนี้ก็ประมาณ 8 โมง 8 โมงปลายหน่อยหนึ่งเด้ทุกคน อากาศฮ้อนฮ้อน แดดเป็นแดดเลย นี่กะฝนก็บ่ตก จักกล้านี่จักสิมีน้ำหรือบ่ ดี พอได้สิโปมน้ำใส่แล้ว <laughs> มื้อเช้านี่ก็ยังโปมใส่ไฮ่ตัวทางในเนาะ เพราะว่าอีแม่ลาวสิหว่านสองตาเนาะ ยังอีก อยู่นี่อีกตาหนึ่ง แล้วก็อยู่ในอีกตาหนึ่งเนาะทุกคน หว่านสองบ่อน นี่จ้าทุกคน เดี๋ยวเฮาย่างไปเบิ่งแม่ก่อนเนาะบาดหนึ่ง <laughs> จะหน่อยจึงสิหว่านนำดอก มื้อเช้า น้องคาดให้มื้อเช้านี่เนาะ แม่ก็หว่าน เดี๋ยว นี่จ้า หว่าน <laughs> เฮาเราหว่านเคิ่งเบื้องหนึ่งก่อนเนาะทุกคน หว่านเคิ่งเบื้องหนึ่งก่อน แล้วก็จั่งสิมาหว่านอีกเบื้องหนึ่ง <laughs> เบื้องนี้ หว่านไปเป็นแถวเนาะ จนได้ลืม <laughs> หว่านไปเป็นแถวเป็นแถวจนได้ลืมจ้า เดี๋ยวแม่เราว่าจักหน่อยจั่งหว่าน <laughs> หว่านเบื้องนั้นแล้วก่อนเนาะ จั่งหว่านเบื้องนี้ เดี๋ยวมันสิลืมห้องลืมข่อย <laughs> ลืมห้อย นี่ เดี๋ยวสิไปคนเอาข้าวมาอีกเนาะ เพราะว่าข้าวยังอยู่ นี่ เนี่ย หว่านคราวเดียวบ่ได้แม่เฮ็ด <laughs> ข้าวเต็มกะต่า หว่านคราวเดียวได้เฮ็ดบ่ได้ เดี๋ยวสิไปคนเอาข้าวมาให้ลาวอีกเนาะ เอามาแล้วมื้อหนึ่งนี่คุหนึ่ง ยังอีกอยู่ประมาณสองคุสามคุนี่แหละ แม่หว่านแล้วเดี๋ยวกะต่าหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวถ้าเรามาเอาข้าวในกอคุก่อนเนาะ เดี๋ยวสิไปเอาข้าวมาให้ลาวอีก ถ้าเอาคุ นี่ นี่จ้าทุกคน บรรยากาศก็ฮ้อนฮ้อน นี่จ้าทุกคน ข้าวปลูกเฮา <laughs> อีแม่ลาวเฮ็ดพอดีเคิ่งหม้อพี่โลดเนาะ เคิ่งหม้อพี่ แล้วก็อยู่หั่นอีกกระสอบหนึ่ง สิไปหว่านตาทางในเนาะทุกคน ข้าวต่าง ข้าวพันธุ์ต่างกัน ตัวนี้ก็พันธุ์ ตัวนี้ก็พันธุ์ต่าง <laughs> เดี๋ยวมาตักใส่นี่ เดี๋ยวเอาไปอีแม่กันเนาะ ข้าวตัวเฮาดำมื้อสุดก่อนก็เริ่มเขียวงามเบิดแล้วเนาะทุกคน โอ้ เริ่มเขียวเริ่มงามตาแล้วเด้อ นี่ นี่จ้า หว่านแล้วเดี๋ยวกะต่าหนึ่ง <laughs> โอ้ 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 หลบนะเนาะ <laughs> จ้า บรรยากาศกันจะประมาณนี้ ท้องฟ้าบ่นั้นครึ้มๆ คือฝนสิตกอยู่เนาะทุกคน คือฝนสิตกนี่ อันนี้แม่เฮาเอง <laughs> จ้า ผู้ดีเบิดแม่พ่ออยู่บ่หั่นแม่ บ้านบางๆ อ่ะ ข้าวกระสอบหนึ่งเนาะทุกคน พอดี บ่เกือบบ่พอไฮ่ เกือบบ่พอไฮ่หนึ่ง อ่ะ พอดี <laughs> พอดีบานบางๆ เอาทุกคน ตอนนี้แม่ก็บานสิแดดแล้วเนาะทุกคน นี่ เขายังหน่อยหนึ่งไปซ้ำแถวนั้น <laughs> เขาได้หน่อยหนึ่งไปซ้ำแถวนั้นนี่ เพราะว่าบานทีๆ นี้เนาะทุกคน มันจังกามจังดกง่าย <laughs> ห่างได้กะดกขาดเนาะ นี่ โอ้ ท้องฟ้าก็แจ่มใสดีเนาะทุกคน อากาศก็ฮ้อน <laughs> ท้องฟ้าแจ่มใสดี แต่ว่าอากาศฮ้อนๆ เດີ ນີ້ ຝົນກໍບໍ່ຕົກຫຼາຍມື້ຫຼາຍຄືນເດ້ທຸກຄົນເອີຍ ຕົກມາແຕ່ຊ່ວງນັ້ນພຸ້ນແຫຼະ ແລ້ວກໍບໍ່ຕົກເລີຍນີ້. ຕອນນີ້ແມ່ລາວກໍຫວ່ານແລ້ວໆ ຮຽບຮ້ອຍ. <laughs> ແລ້ວໂຕນີ້ກໍຈະເປັນຕາທີສອງ <laughs> ທີ່ເຮົາຊິມາຫວ່ານກັນເນາະທຸກຄົນ. ຫວ່ານຢູ່ນອກຢູ່ແລ້ວ ດຽວເຮົາເຂົ້າມາຫວ່ານຢູ່ທາງໃນເບິ່ງໃນເຮືອນເນາະ. ນີ້ຕາທີສອງ ເພາະວ່າໃຈ <laughs> ເດ້ ເຂົ້າເຮົາກໍຍັງຢູ່ອີກໝໍ້ໜຶ່ງເນາະທຸກຄົນ ສອບໜຶ່ງນີ້ແຫຼະ ແມ່ລາວລົງສອງສອບ ກໍຍັງອີກປະມານສອບໜຶ່ງ. ນີ້ຈ້າ ໂອ້ ແດດເປັນແດດເລີຍເນາະ. ຈ້າ ທຸກຄົນ ແມ່ກໍລົງມາໄຮ່ທີສອງ ນີ້ ມັນບໍ່ຢາກອອກແລ້ວແມ່ເນາະ.
ຕົວນີ້ໃສ່ສອບໃຫຍ່ຫຼາຍ ມັນບໍ່ໄດ້ແບ່ງ.
ມັນ ເຂົາວ່າມັນຄືສີເນົ່ານີ້ ມັນເປັນເນົ່າໆນະແມ່ເນາະ.
ມັນໜາຫຼາຍ ຍັງວ່າມັນສອບໃຫຍ່.
ຜູ້ທີ່ບ້ານນັ້ນນະ ຄົນເຮົາເຂົ້າມາໄຮ່ທີສອງກັນແລ້ວເນາະ. ດຽວເຮົາຊິໄປຫວ່ານຊ່ອຍອີ່ແມ່. <laughs> ທຳອິດວ່າບໍ່ໃຫ້ຫວ່ານ ມັນຊິບໍ່ແຕກ ບັດນີ້ວ່າມາຫວ່ານໂລດ <laughs> ຫວ່ານໃຫ້ມັນແຕກຕິ <laughs> ມັນຊິວ່າ ຫວ່ານຈັ່ງໃດ ຫວ່ານໄວ້ມັນແຕກແລ້ວວ່າ <laughs> ຫວ່ານໃຫ້ມັນແຕກຕິ ດຽວເຮົາຊິໄປດົງຫວ່ານຊ່ອຍກັນເນາະ. ດຽວເອົາເຂົ້າໃສ່ຄຸກ່ອນບາດໜຶ່ງ <laughs> ວ່າຊິໄປສີເຂົ້າແລ້ວ ພໍດີນ້ອງໄປແລ້ວເນາະ ເຮົາກໍໄດ້ມາອັນນີ້ ຫວ່ານເຂົ້າກັນ ຫວ່ານກ້າ ເອົາໄປຫວ່ານເຂົ້າ. ທຸກຄົນ <laughs> ມາເບິ່ງສີມືການຫວ່ານກ້າຂອງເຮົາກັນວ່າຊິເປັນຈັ່ງໃດ. <laughs> ຮະ ແກະ ໂອ້ ມັນກະແຕກຢູ່ເດ້ແຫຼະເນາະ ຫວ່ານໃຫ້ມັນແຕກ.
ตอนนี้ก็แล้วแล้วเนาะทุกคน เหลือคู่เดียว แม่ลาวเป็นคนหว่าน <laughs> ให้แม่ลาวเป็นคนสับเองเนาะ เหลือคู่เดียว นี่จ้า แดดฮ้อนฮ้อนทุกคนเอ้ย กะสำหรับคลิปนี้เฮาสิขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อทุกคน ขอบใจหลายๆที่เข้ามารับชม แล้วกะเข้ามาติดตามเด้อ เดี๋ยว <laughs> พอส่ำนี้เนาะ <laughs> แดดฮ้อนหลายๆ เดี๋ยวไปกันเด้อทุกคนเด้อ บ๊ายบาย